พาไปดูอะไรใหญ่ๆยักษ์ๆกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับทั้งผลไม้ทั้งผักที่ว่าไซส์ยักษ์มันใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
คุณผู้ชมท่านไหนชอบกินผักผลไม้บ้างยกมือขึ้นเพราะตลอดข่าวจะพาไปดูผักผลไม้ที่มีขนาดไม่ธรรมดาเพราะเป็นผักผลไม้ไซส์ยักษ์แต่ละชนิดจะใหญ่และยักษ์ขนาดไหนไปดูกันเลย เริ่มที่ผักกันก่อนผักไซส์ยักษ์ชนิดแรกคือแตงกวายักษ์หนักเกือบ2 กิโลกรัม โอ้นี่มันบักแตงกวาแฮ่ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นแตงกวาที่มีขนาดยักษ์แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยล่ะครับเนี่ยเจ้าแตงกวาไซส์ยักษ์ลูกนี้เป็นของคุณวิกิตพินรับชาวบ้านในตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังโดยเขาเล่าว่าเขาซื้อแตงกวาพันธุ์แตงไข่เข้มาปลูกไว้10ต้นซึ่งแตงกวาพันธุ์นี้จะมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ25 กรัมแต่สำหรับเจ้าแตงกวาต้นนี้กลับมีผลที่มีขนาดใหญ่กว่าต้นอื่นๆเกือบ10 เท่าเพราะมันมีน้ำหนักรวมประมาณ2 กิโลกรัมลักษณะภายนอกอาจดูคล้ายแตงไทยจึงทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วมันเป็นแตงกวายักษ์นั่นเอง มาต่อกันที่ผักไซยักษ์ลูกต่อไปกับมะเขือเปราะยักษ์ใหญ่เท่าลูกแตงโม
เมื่อกี้บอกว่ามะเขือใหญ่ใช่ไหมตัดหัวออกแล้วก็ผ่ามาเหมือนลูกแตงโมเลยโยมนะ ปุ๊บโอ้โห ไทยใหญ่เลยนะลูกเดียวนี่กินอิ่มทั้งบ้านเลยจะซุปจะแกงจะต้มจะทอดโอ้โหลูกมะเขือใหญ่นะ
ใหญ่ชะมัดนะแบบนี้เขาไม่เรียกว่ามะเขือเปราะแล้วนะแต่ต้องเรียกว่ามะเขือเปราะ โดยคลิปมะเขือเปราะยักษ์ลูกนี้ถูกเผยแพร่โดยหลวงพี่ท่านนี้ซึ่งหลวงพี่ได้เล่าว่าท่านบวชเป็นพระอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่วันหนึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่เขานำของมาถวายซึ่งของที่เอามาถวายก็มีหลายอย่างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมะเขือเปราะยักษ์ลูกนี้นั่นเองโดยพระท่านได้บอกว่ามะเขือเปราะลูกนี้มีขนาดใหญ่เท่าลูกแตงโมหากนำไปประกอบอาหารคงกินได้ทั้งบ้านเลยทีเดียว ผักผ่านไปแล้วเรามาดูผลไม้ไซส์ยักษ์กันบ้างกับกล้วยหอมยักษ์ลูกใหญ่เท่าแขน โอ้เมาแจ้แม่เจ้ากล้วยหอมขนาดธรรมดาก็ใหญ่มากๆแล้วแต่กล้วยหอมลูกนี้มันไม่ใช่ใหญ่แบบธรรมดานะแต่มันมีขนาดใหญ่แบบมหึมา กล้วยหอมลูกนี้เป็นของคุณออสสองคำชุมชาวบ้านในตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานั่นเองซึ่งเขาได้เล่าว่ากล้วยหอมต้นนี้ญาตินำมาให้หลังปลูกจนโตมันก็ออกลูกใหญ่โตแบบไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งมันมีขนาดใหญ่เท่าแขนคนมีเส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้วและมีความยาวอยู่ที่ 50 เซนติเมตรเรียกได้ว่าใหญ่กว่ากล้วยหอมขนาดปกติถึง 2 หรือ 3 เท่าเลยใครมีใหญ่กว่านี้ส่งมาอวดชาวตลอดข่าวให้ดูได้นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
แตงกวาหรือแตงร้านใหญ่มาก
ใหญ่มหึมา
นึกว่าแตงไทยโอ้